ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู้คู่สู้คนเด้อครับผม สวัสดีวันเลือกตั้งสจนะครับผม พบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ดคือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับพี่น้องครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะไปมอบเงินให้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ เนื่องในโอกาสอะไรเดี๋ยวบูมจะพาไปดูนะครับผมบูมน้อยก็จะไปมอบเงินให้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด เมื่อคืนก๋วยเตี๋ยวเป็ดโดนขโมยด้วยนะครับผมเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวยังไปหาก๋วยเตี๋ยวเป็ดก่อนนะ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ทำอะไร
ทำกับข้าวกินกิน
หายใจหรือเปล่า
หายใจอยู่ หนาวไหม หนาวไหม
หนาวแล้ว โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
เป็ดครับเป็ด
โอ้โห เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดโดนขโมยอีกแล้ว
ขโมยอะไรวะ
ขโมย
ขโมยอย่างอะ
เอาเมื่อคืนไม่รู้เหรอ
เฮ้ออ๋อ
เอา
ขโมยน้ำไอ้
เออ เมื่อคืนบูมมาเอาน้ำอยู่ในถังอ่ะ
อ๋อ
โจรป่าละเมาะมา
โจรป่าโจรใกล้บ้านโจรใกล้บ้าน
เออ โจรใกล้บ้าน โจรกนาตาดีดีวุ่นแล้ว <laughs> โอ้โห
ว้ายโยน
เมื่อคืนโดนขโมย
อ๋อ ว่าได้ขโมยหรอกกินกันอยู่นี่ซื้อ
ก็เลยจานเอาเงินมาให้
บ่ต้องดอก
บัวเอา20 บาทเอาพี่เพชร
บ่
เอาค่าน้ำไว้พี่เพชรเอาไว้เอา
ครับ
จ้ะเอาไว้โลด
เอามา
ครับ
นะครับ นี่แหละมามอบเงินให้บูมน้อยก็มามอบเงินกันให้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ ยน้ำตาทีไหล
เมื่อคืนนะฮะ
200 บาท
กินบ่กินข้าวบ่นี่พี่นะ
บอไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมาก
ทำอะไรรู้ไหมเนี่ย
สิได้กลับไปเลือกตั้งก่อนได้ป่ะนี่
อ๋อไปเลือกตั้งบ่
แมน
แล้วเมื่อวานบอกว่าไป
มาท่านได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อโอเค
ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นอสมอยู่ไม่ใช่บ่ตัวเนี้ย
อยากเลื่อนคัน
อยากเลื่อนขั้นป้าที่ อยากเลื่อนตำแหน่งนะ
ป๊าดตัวก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับเปิดขายเขามื้อนี้ขายเปิดคือเอาล่ะขายดีทุกมื้อนะครับ นี่นะครับ
จ้า สา
1 2 3 4 5 6ตัว7ตัวแล้ว8 9กับศาสตร์
ใช่ <laughs> โฮมสัตว์นี่ขบวนบ้านก็นั่งได้
ป๊าดตัว ข้างบนบ้านก็นั่งได้ข้างในเนี่ยนั่งได้ปะ
บ่ขังใน
ข้างในนั่งบ่ได้
บอกว่าข้างในนั่งไม่ได้
บักพริกเฮียใส่
โอ้เอามาอย่างโทรทัศน์มาตั้งโซ่ข้างนอกเจ้าในเขากะลัก
ฮะ มาดัก
โทรทัศน์เมีย
ไม่รักหรอกเพราะมันดูไม่ได้
มันเบิ่งบ่ได้
ก็ต้องเปิดไฟฟ้ากัน
เออ ฝากซื้อผ่านรีโมทหน่อย
อ๋อฝากอีกแล้ว
เออ
ฝากอีกแล้ว
เอาตังค์ให้20
โอเค
บาทฝากแล้ว
เอาฝากเจ้าไหนบ่ได้กลับมามันง่ายเด้พุ่นน่ะวันที่25พุ่นน่ะ
บ่เอาไปแล้วไปแล้วไปโลดเลยบ่
แม่นจ้า กสิกลับมาอยู่วันที่25
25บ่
แม่น
เออ
เป็นยังไงหมู่บ้านคือได้ยินว่าขายดีแท้
เมื่อวานได้เยอะเมื่อวานได้เขากล่อง
โอ้ก็ได้เขากล้องเนาะ
กล่อง ได้อยู่เนี่ยแหละ
ได้ข้าวกล่องไปร้อยกล่องแล้ว
อ่ะเราจะไปอีกแล้วบ่
สิไปแล้ว
แล้วจะทะเลาะกับใครอีกแล้วเนี่ย
ผู้ใด
แล้วจะทะเลาะกับใครเลยเนี่ย
โอ้ย
ฮะไปอีกแล้วอ่ะ
อยู่นี่แหละอย่าไปหาฟีดกันกับคน <laughs> เฮาอยู่นี่มอมแม่คือแขวทั้งเทิงนะ
เออ โอเคโอเคจัดมา
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดได้เฮ็ดหยังกินน่ะ
ปลาทูไอ้เอาผักมาใส่
โอ้ยปลาทู
ไอ้ต้นหอมใส่เสร็จแล้ว ปลาทูผัดเผ็ดปลาทู
โอเคบุมน้อยก็เอาเงินมามอบให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อัน
ค่าน้ำ
นี่แหละบูมน้อยมาขโมยน้ำเมื่อวานเนี่ย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ